เอ้ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GONNA EAT Welcome
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GONNA EAT Welcome to
to the jungle อ้าวทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าวันนี้เรามานอกสถานที่เราอยู่ที่ไร่เขาจาน
the jungle เขาจาน
จังหวัดสระแก้ว เอ้ย เหนื่อยนะทุกคน
เหนื่อยจริงพี่
เหนื่อยมาก โอเคฮะ ไร่เขาจานของเรานะฮะเป็นไร่ของบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีบริษัทในเครืออย่าง SKYMED
ว้าว
สกายเฮิร์บ
เฮ้ย
และนี่คือไร่สกายคอ
ว้าว
บเย้ ไร่ของเรารู้ไหมมีเนื้อที่กี่พันไร่หรือ
เออกี่ไร่อะพี่เอิร์ธ
สองพันไร่นะครับริวที่เนี้ย
โอ้โห เยอะโคตรแม้แต่ไร่เดียวผมยังไม่มีปัญญาซื้อเลยพี่ โอ้โห
ไม่เป็นไรแต่นะฮะท่านผู้ชมถ้ารวมไร่ของ SKYCROP ทั่วประเทศเนี่ยฮะเราจะมีมากกว่าเป็นหมื่นหมื่นไร
โอ้โห
่
เจ้าของบริษัทนี้คงรวยมากอะพี่
อ่าไม่ธรรมดานะฮะอืม โอเคฮะ
ยอดเลย
ไร่ SKYCROP ของเราเนี่ยฮะวันนี้เรามีโอกาสมาเยี่ยมชมการเพาะปลูกฟ้าทลายโจรในเครือของบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้แบรนด์สกายเฮิร์บ
อืม
ฟ้าทลายโจรของเรานะฮะเป็นฟ้าทลายโจรที่จะส่งออกทั่วโลกเลย ยูพอมีความรู้ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับผลไม้ไหม
โอ้ผมรู้พี่ผมเข้าใจผม get อยู่พี่
อ่าเดี๋ยวมาลองดูลองดูลองดูว่าจะรู้ขนาดไหน
ผมเก่งอังกฤษอยู่
มะม่วง
Mango
อ่า ใช้ได้ใช้ได้
อืม
มีด
อีโต้
โอ้ สีเหลือง
Yellow
โอ้ยอ่าดีดี ไฟแช็ก
ซิปโป้
โอ้ย ชุดชั้นใน
วาโก้
โอ้ ของเล่น
ดิวโด
อ้าวสุดท้ายสุดท้ายไป
ไอ้ ทิ้งกูเฉย
อ่าถึงเราจะอยู่ไร่เขาจานแต่เราก็ยังคงคอนเซปต์รายการ GONNA EAT เหมือนเดิม
ก่อนนะอีท
วันนี้เราจะมาทำเมนูตามรอยหนังเรื่องอังกอร์
ไอ้หนังเรื่องนี้รู้สึกว่าผมเคยดูตั้งแต่เด็กพี่ ผมชอบมากเลยพี่หนังเรื่องนี้มันแบบบู๊โคตรมัน อย่างนางเอกก็สวยด้วย
อ่า อะไรเนี่ยอ่าเราจะมาทำเมนูไก่ย่างในตำนานนะครับ
ไก่ย่างแบบอังกอร์พี่ที่เขาแบบเสียบเนี่ยหมุนหมุนหมุนอะไรฮะ
ใช่ อ่าไก่ย่างแบบนั้นเลยฮะ
โห
โดยการก่อไฟด้วยตัวเราเองเอาชีวิตรอดในป่าใหญ่แห่งนี้ให้ได้
โอ้ย อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ลุ้นระทึกที่สุดเลยพี่
อ่าใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปออกล่าไก่กันเลยดีกว่าครับทุกคน
Yes อยู่ไหนวะเฮ้ยเจอแล้วอยู่นั่นเอง ไก่ เจอไก่แล้ว แน่เสร็จแน่ เฮ้ยพี่เอิร์ธโดนหรือเปล่าพี่
โดนริวโดนแล้ว
โดนแล้วเหรอพี่โดนไก่เหรอ
โดนกูเต็มๆเลยเนี่ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว พี่เอิร์ธไป
ไอ้โดนกูเนี่ยเอ้ยเต็มๆเลย เฮ้ย เหนื่อยหิว ไฟก็จะก่ออยู่แล้วฟืนก็จะติดอยู่แล้วไอ้ริวหายไปไหนเนี่ย หิวไก่อยู่ไหน มาแล้วพี่มาแล้วพี่ ริว มาแล้วเหรอ โอ้ พี่ตั้งไฟรอตั้งนานเนี่ยคุณผู้ชมริวได้ไก่มาแล้วฮะไปหามาจากไหนริว
นี่เลยพี่ จิ๊บ
โอ้โหไปล่ามาเอง
ฝีมือผมเองเปล่าหรอกพี่อันเนี้ยผมอะวางไว้พี่ส่วนไก่อะผมวิ่งไปซื้อที่แมคโครมาพี่
อ๋อ
โอ้โหต่อแถวโคตรนานรอโคตร
ไอเราก็นึกว่าจะไปล่ามาเหนื่อยก่อไฟมาตั้งนานแล้วอ่ะดีแล้วคุณผู้ชมเราได้ไก่มาแล้วนะครับต่อไปเราจะมาทำไก่ย่างสูตรอังกอร์ อ่ามาแล้วครับคุณผู้ชม ไก่ พร้อมที่จะย่างเสียบไม้เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างน้องริว ไก่ย่างสูตรอังกอร์น่าทานไหม
โหน่าทานมากเลยพี่และอย่างนะพี่หนังอังกอร์มันเป็นหนังแอคชั่นที่แบบว่าบู๊ล้างผลาญเอ่อบู๊ล้างผลาญเผากระท่อมแบบมันมากอะพี่
อ๋อใช่ไหมฮะไม่ว่าจะฉากไหนๆนะฮะก็จะมีผู้ชายคนหนึ่ง ย่างไก่ให้ทุกคนในเรื่องกินไม่ว่าจะวันไหนไปฉากไหนก็จะย่างแต่ไก่
จริงพี่
เราก็อยากทานแบบอังกอร์บ้างเลยจัดทำเมนูไก่ย่างสูตรอังกอร์
ว้าว
อ่าทุกคนนี่คือเชื้อเพลิงในการก่อไฟของเรานะครับ นี่มาจากต้นปาล์มนะครับคุณผู้ชมลูกปาล์มนะครับสามารถนำไปทำน้ำมันปาล์มได้เป็นเชื้อเพลิงที่ดีในการย่างไก่ของเราในวันนี้เอาลงไปเลย ลงไปเลยโอ้ไฟลุกไฟลุก
ไฟโอ้ไฟไฟไฟร้อนร้อน
ร้อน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 
ร้อนชิบหายเลย
อ้าวเป็นไงบ้างริวมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยหื
เอาพี่เอิร์ธแต่พี่เอิร์ธไม่ไปเฝ้าไก่หรอพี่
ไก่แล้วอ่ะมันเกือบจะสุกอยู่แล้วพี่ก็ดับฟืนไปเรียบร้อยแล้วเออเป็นไงบ้างหิวบ้างไหม
หิวมากเลยพี่
โอ้
ท้องร้องแล้วเนี่ยโอ้โห
ย ไม่เป็นไรถ้าริวหิวนี่พี่มีตัวช่วยเอาไปเล
เฮ้ย เฮ้ย
ย
โอ้ของโปรดผมเลยนี่นี่มันโอวัลตินนี่นะ
โอวัลตินนั่นเองครับทุกคน
เฮ้ย
โอวัลตินสูตร smart เพิ่ม ดี เอช เอ บำรุงระบบประสาทและสมองความจำดีเป็นเลิศเย
เฮ้ย
้ อ้าวลองท้องก่อนเลยริว
อืมน่าจริงเฮ้ยแค่เสียงก็
อ่าน่าทานไหม
อร่อยละ เจาะเลยนะพี่
อ่า
จัดเลยดีกว่าเอ้ย
มาดื่มหน่อยดีกว่านะระหว่างรอไก่นะครับริวเราก็มาลองท้องด้วยโอวัลตินกันนะครับ
อืม
อือหือ อร่อยมากเลยครับทุกคนโอวัลตินสูตร
สมาร์ท
เพิ่ม ดี เอช เอ บำรุงประสาทและระบบสมอง เป็นไงบ้างฮะอร่อยใช่ไหมริวโอวัลตินสูตรนี้
อร่อยมากพี่ อืมแรงผมกลับมาแล้ว อืมพร้อมลุยละ
พร้อมลุยนะฮะแล้วต่อไปเราจะไปกินไก่ย่างสูตร อังกอร์
อังกอ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ไฟแรงมากแล้วฮะเราต้องคอยหมุนเรื่อยๆนะครับไม่งั้นไก่เราจะไหม้และไม่น่าทานนะฮะดูนะดูสีนะครับทุกผู้ชม คุณผู้ชมดูสีนะฮะเริ่มเหลืองนะฮะต้องหมุนเรื่อยๆนะฮะ
ว้าว เริ่มสุกแล้วพี่
ไม่งั้นไก่จะไหม้นะครับผมอ่าไก่ย่างอังกอร์ไม่ได้ทำง่ายๆนะคุณผู้ชมควันก็แรงโอ้ไม่ไหวแล้ว
หมุนพี่หมุนหมุน
โอเค คอยหมุนเรื่อยๆนะฮะทุกคนจะได้ไม่ไหม้นะฮะไก่ของเราจะได้สุกอย่างทั่วถึงนะครับ
อืม เนี่ยพี่โหลำบากเนาะต้องมาคอยหมุนอีก
ลำบาก
Three hours later.
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วกับไก่ย่างอังกอร์ของเรา
พอเสร็จแล้วนี่คือสีโคตรน่าทานเลยพี่
ว้า
เฮ้ย
วเป็นไงเหมือนในหนังเรื่องอังกอร์เลยไหม
เหมือนเด๊ะเลยพี่โอ้โหทำได้ไงเนี่ยคนย่างก็เก่ง
โห น่าทานมากเลยฮะคุณผู้ชมกลิ่นเป็นไงเร็วกลิ่น
หอมมาก
หอมมาก
หอมมากเลยพี่โอ้โหคนย่างก็เก่งอ่ะพี่ใครย่างอ่ะ
อ่าใช่ไหมล่ะอืมก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วฮะเร็ว โอเคครับทุกคน
ชงเก่ง
เดี๋ยวเรามาลองทานกันเลยดีกว่าไหมเร็ว
ได้เลยพี่
อ่าลุยเลยลุยเลย ลองทานดูซิ
อ่ะงั้นแกเลยเฮ้ยไม่ใช่ร้อนร้อนเดี๋ยวใครเขาจับกันอย่างนี้
อ่าออกมาเลยฮะออกมาเลยครับอืมโอเค
เว้ย โห ไอ้ยะ
ดูครับผู้ชม น่าทานมากฮะดูดูดูครับดูสีของสีของหนังไก่นะฮะจะเป็นสีเหลืองทองนะฮะน่าทานมาก
นี่ โหแถมน้ำมัน
นี่ อ่าเราต้องหมุนตลอดเวลาฮะนี่คือการย่างแบบถูกต้องนะฮะ การย่างไก่แบบอังกอร์ที่ถูกต้อง โอเคมามาเริ่มทานกันเลยดีกว่า อ่าครับคุณผู้ชม เรามาทานไก่ย่างอังกอร์ของเราดีกว่า รู้สึกว่าหนังมันกรอบมากเลยเนี่ย
อืม เดี๋ยวกระดูกเนี่ยอร่อยมาก
อืม
อือหือ อร่อยมาก ขอกินปีกชิ้นหนึ่ง อุ๊ยร้อน
อืม
ร้อนแต่ได้อยู่
อ
ขอสักหน่อยอื่า
ม
อุ้ยฉีกมา
อร่อยมากอร่อยมาก
อึ๊บบิดแป๊บนึง
จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
มันต้องได้พี่
ย่างให้ก็ย่างแล้วเนี่ยจะกินยากอีกนะเราเนี่ยฮะเด็กอะไรเนี่ย มานี่มานี่ทำให้ทำให้ อ่าเอาไป
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอืม หนังค่อนข้างกรอบเลยฮะ
นี่ ผมเข้าใจแล้วพี่ว่าทำไมคนในเรื่องอังกอร์เขาชอบปิ้งไก่กินกัน
อืมเป็นไงบ้าง
มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง
อืมรสชาติไม่เหมือนในไก่ในห้างเลยนะ
อืมใช่
เป็นแบบไก่ที่หนังกรอบมากเลยนะคุณผู้ชม
กรอบกรอบ แล้วเหมือนจะมีสัตว์ป่ามาแจมด้วยพี่เนี่ยสัตว์ป่า
อือหือ
อืม อือหือ
โอเคครับคุณผู้ชมเนื่องจาก อร่อยมากเลยฮะไก่ย่างของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมนี่แบบมีสัตว์ป่าเลยมาตอมเต็มไปหมดทั้งหมาทั้งแมวอะไรมาเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเมนูไก่ย่าง
อืม
อังกอร์ของเราเนี่ยให้คะแนนไปเลยสิบเต็มสิบครับผม
ของเขาดีจริงๆครับ
อร่อยมากฮะมีโอกาสไว้อย่าลืมทำนะฮะทำที่บ้านหรือว่าทำที่สวนส่วนตัวก็ได้นะอร่อยจริงๆอ่าเป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับเมนูไก่ย่างอังกอร์ของเราในวันนี้โอ้โหอร่อยมากเลยนะทุกคน
อืม อร่อยมาก
รู้สึกว่าฟินมากเลยไก่ย่างที่เรามาย่างเองนะครับมันจะไม่เหมือนไก่ย่างที่เราไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือว่าไก่ย่างต่างๆที่ย่างตามข้างทางนี่เป็นไก่ย่างที่เราย่างเองกับมือ เราเสียบไม้แล้วเราหมุนหมุนเรื่อยๆฮะทำให้มันสุกทั่วถึงและกรอบนอกนุ่มในอ่า
โอ้
และขาดไปไม่ได้ครับสปอนเซอร์ใจดีของเราอ่ะขอบคุณหน่อยสิน้องริว
บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัดที่ให้ไล่ SKYCROP ในการถ่ายทำรายการของเรา
อ่าและ Ovaltine สูตร smart เพิ่ม ดี เอช เอ บำรุงประสาทและสมองโอเคฮะวันนี้ก็ทานไก่ย่างอังกอร์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทานกันต่อและ อี พี หน้าอยากให้ทานอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างในรายการ GONNAEAT ของเรานะครับและอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกด notification ให้กับช่องของพวกเราสำหรับวันนี้ GONNAEAT ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย